ครับผมสวัสดีครับผมเนาะก็ ตอนนี้ก็เดินทางไปไหนก็ไม่รู้ จะเดินทางไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมเนาะก็ตอนนี้ก็ เราก็ขับรถไปเรื่อยๆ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 นั่นแหละนะครับ FC ก็ บ่ฮู้สิว่าจั่งใดนะครับผม นะครับ ตอนนี้ตาพล พามาเส้นไหนเนาะตาพลเนาะ <coughs> มาเส้นนี้มาถึงนี่แล้วนะครับผม กำลัง เข้ากกอก เข้ากกอก กกอก นะครับ ก็เรามาเส้นกกอกลุงน่าจะมีธุระที่บ้านนะครับผมเนาะ ก็เลยเข้าที่กกอกก่อนนะ ก็มากกอกทีไรก็อย่างว่าแหละพี่น้องเอ้ย มันก็นึกถึงเหมือนเดิมเก่าคือเก่า <laughs> แล้วก็ยังนึกถึงบรรยากาศ ของกกอก นะกกอก บรรยากาศยังดีเหมือนเดิมนะกกอก ครั้งล่าสุดเรามาวันที่ 11ใช่ปะ วันที่ 10 11เนาะที่ผมมาถึงมากกอก อันนี้ก็ สิ้นเดือนแล้ว ก็สิ้นเดือนแล้ว20 วัน 20 วัน ล่าสุด นะเราก็ได้มาที่กกอก กกอก <laughs> มากกอก ก็ดีนะก็ดีนะบรรยากาศดี บรรยากาศดี ร่มรื่น มีอย่างนี้2 นาทีแล้ว ข้อยสิว่าหยังก็บ่ว่า <laughs> ก็บ่มีหยังนะครับผมเนาะเดินทางช่วงนี้เดินทางอยู่ก็ เราก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือแวะเข้ากกอก ก็ น่าจะ ลงแวะทำธุระนิดนึงนะครับแวะเข้าเส้นกกอกก็ทะลุนู่นแหละครับผม นะ ทะลุนู่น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  <laughs> ทะลุนู่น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  นะครับ ก็ออกนู่นนะครับมุกดาหารนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับทางทีมงานทนายด้วยนะครับ ก็ ขับรถไปเรื่อยๆครับ กว่าจะค่ำ ตอนนี้ก็ขึ้น ภูผายน ขึ้นภูผายนแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับผมตรึบตรึบตรึบโอ้ ผู้แสบผู้สาวนี่ขี่รถมอไซค์ในกลางทางเลยเนาะล่ะเอ้ย ล่ะ ลบอายแหน่เห็นว่ากันเลย โอ้ มีรถมาลงอีกแล้วบ่วะ เหมือนกับรถโค้งนี้แบบว่ามีรถมาอีกแล้วนะเนี่ย มีรถมาลงอีกแล้วนะ มันเหมือนกับการมีการ เฉี่ยวชน นะ โค้งเนี่ยประจำเลยโค้งเนี่ย โค้งน่าจะโค้งอันตราย นะ เมื่อกี้มันกับแบบรอยใหม่ๆอยู่เลย ตรงนี้ก็มีเฉี่ยวชน โอ้ เส้นทางก็ค่อนข้างแบบสุดยอดนะครับผมนี่ พ่อใหญ่พ้นอยู่ตรงนะครับพ่อใหญ่พ้น <coughs> ชอบบนเขา ภูผายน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  บรรยากาศดีนะ FC ถ้าใครได้มาครั้งหนึ่งแล้วก็จะติดใจนะ บรรยากาศแบบ กกอกก็อยู่ในเขาเนาะ บันในกกอกกับบันใน นะครับผม ก็ลุงน่าจะแวะทำธุระที่กกอกก่อนนะครับผมถึงได้มาเส้นทางนี้นะครับผมเนาะ ก็เนี่ยโคตรเขียวมากนะครับผมเนาะ นี่แหละครับให้เบิ้งเส้นทางสิครับผม เส้นทาง ที่เราเคยขี่รถเล่นอยู่แถวนี้นะครับผมตะกี้ ขี่รถเล่นหาเที่ยวเล่น แวะหาเลาะหาสาวๆไป แต่ก่อนนี้ก็ นี่แหละครับผมโอ้ นะ มันก็ มีจังหวะละ บนป่าบนเขา ไม่ใช่บนเรา ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศเส้นทางที่ เดินทางนะครับ ที่เราเดินทาง จะไปมุกดาหารหรือเข้าเส้นนี้ก็ได้นะเข้าทางบ้านกกอกออกดงหลวงออก คำปะหลาย หรือออกโน่นก็ได้ทะลุนาแก ไปโน่นก็ได้หรือแล้วแต่นะครับผม มันมีหลายเส้นทางให้เรา ได้เดินทางนะ ก็ บรรยากาศ พูดถึงนะพูดถึงอันนี้พูดถึงแบบในความรู้สึกนะ ที่นี่ยังแบบ3 ปี คือเขายังแบบมันเหมือนเดิมอ่ะมันไม่ได้เจริญด้านวัตถุนะ มันไม่ได้เจริญทางด้านวัตถุนะแต่ว่า ความเป็นบ้านๆอ่ะเขายังคงเส้นคงวา ยังมีของป่าขายริมทางเหมือนเดิม <laughs> ก็เนาะชาวบ้านเนาะเขาก็ไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไรเนาะ ก็นี่แหละครับผมเนาะ ริมทาง คือเก่าแหละพี่น้องคือเก่า นะครับผมนี่ เขาก็ต้องนี่แหละหาของป่ามาขายมั่งอะไรมั่งนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่า เขาเจ้าอยู่กับธรรมชาตินะครับ ชาวบ้านก็อยู่กับธรรมชาติอยู่กับภูเขา นะครับเป็นแหล่งทำมาหากินของเขาเจ้าเนาะ ประมาณนั้นแหละครับผมก็ยัง บ้านก็ยังบางหลังก็หลังเล็กๆบางหลังก็หลังใหญ่ๆบางหลังก็โอ้ อันนี้เป็นหมู่บ้านหนึ่งนะอยู่บนนี้นะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ บนเขาเรียกว่าหมู่บ้านบนภูเขาเลยแหละ นะครับหมู่บ้านบนภูเขาเลยแหละ นะอันนี้หมู่บ้านหนึ่งนี่อยู่บนภูเขาเลยนะ ก็ นะครับผมเป็น หมู่บ้านที่มีสคหนึ่งนะครับผมนะครับสิทธิ์ครอบครองนะครับผมก็อยู่มานานนะครับอยู่มานานแต่เขาก็พากันอยู่กับ ธรรมชาตินะครับผม ชาวบ้านเขาก็พากันอยู่กับธรรมชาตินะ ก็ดีนะก็ดีก็ดี ดูร่มรื่นดีแต่ตอนนี้ก็ นี่แหละครับผมทางเส้นนี้นะครับผม ชอบมากครับชอบมากแบบ เนี่ยโค้งฟ้าบแล้วก็ มีโค้งรับอีกฟ้าบ <laughs> แล้วก็มีโค้งอีกฟ้าบ นี่ครับ โค้งหลายคักขนาดนะครับ แล้วอันนี้ก็โค้งหักศอกเลย ฟ้าบ นี่ครับโค้งหักศอก แล้วก็ ลงฟืบ โค้งหักศอก ถ้าใครไม่ชำนาญทางก็จะค่อนข้างอันตรายนะครับผม ผมก็ไม่ได้ว่าชำนาญหรอกครับผมแต่เราเคยเที่ยวอยู่นี่มา2 ปี นะครับเราอยู่นี่เราก็ใช้เส้นทางนี้อยู่2 ปีนะครับก่อนที่จะไปอยู่ที่จำปาดงอีก1 ปีเป็น3 ปีนะครับผมใช้เส้นทางนี้อยู่2 ปีนะครับ ไปหาซื้อกันแล้วลงด้านนี่แล้วสกลนครเตางอยนี่นะครับผม <coughs> นี่ก็วัดกวนบุญเด้อข้างๆเขานี่ทางขวามือนี่ตอนนี้ก็ลงมาถึงบ้านกวนบุญแล้วนะครับ ขึ้นเขามาเนี่ย ขึ้นเขาขึ้นแล้วก็ลงนะครับถึงบ้านกวนบุญแล้ว นะครับนี่ เมื่อตอนแรกให้เอียงเบิ้งเพราะว่ามันอาจจะไปโดนแบบ รถชาวบ้านที่แล่นสวนมานะครับผม ลองดู นี่ฮะนะครับบ้านกวนบุญบ้านกวนบุญ กวนบุญเด้อเกินบุญกวนบุญ นี่ก็หมู่บ้านกวนบุญ แหม วิถีชาวบ้านครับผมวิถีชาวบ้านง่ายๆง่ายๆง่ายๆ ก็จะประมาณนี้นะ เท่วะ ดีบ่พวกเจ้าว่า ดีเด้เนาะ FC เนาะ เออ จากอัน เขาเรียกว่านะจากฝั่งโน้นจากบ้านห้วยหวดข้ามมานี่ใช้เวลาแค่10 นาทีเองนี่มาถึงบ้านกวนบุญแค่10 นาที เราลองดูว่าเราจะไปถึงบ้านกกอกกี่นาทีนะ FC นะ เรามาลองดูว่าเราจะถึงบ้านกกอกกี่นาที <sighs> ตะกี้นี่แต่ก่อนเนี่ยนะ แต่ก่อนเนี่ยถือว่าบ้านกกอกอ่ะเป็นที่รู้จักของ คนไทยครับทั้งประเทศเนาะ แล้วก็จะมีคนไปคนมาคนอยากมาท่องเที่ยวมาอยากมาบ้านกกอกอยากมาดูบ้านกกอกคืออะไร อยากมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็น คนที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจคนที่ ให้กำลังใจลุงหรือว่า ให้กำลังใจใครหลายๆคนเราก็อยากมาที่กกอกนะ ก็คือถนนเส้นนี้จะไม่เงียบ รถ จะเยอะ แต่ดูจากที่พวกเราไม่ได้อยู่นี่มา เรียกว่าอะไรล่ะ1 ปี ว่ากกอกนี่จะเงียบเงียบ <coughs> เงียบเหงา คนก็ไม่ค่อยเข้ามา เนาะหรือว่าเราไม่ได้อยู่นี่ก็ไม่รู้นะ แต่อย่างสอบถามทาง พี่แดงสอบถามทางช่างตั้มแล้วก็ เงียบนะเงียบเงียบถือว่าเงียบนะ เงียบมันก็เหมือนกับ มันไม่มีเรื่องราวหรือไม่มี story อะไรให้คนเขาติดตามเนาะ มากับว่าเบิ่งแต่บ้านลุงพลป้าแตนโอ้นี่แหละบ้านลุงพลป้าแตนอะไรประมาณนี้ นี่ครับ โอ้ บรรยากาศไหมพี่น้องเนี่ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ย บรรยากาศดีขนาดนะ บ้านกกอกเลย เรามาเที่ยวมาเยี่ยมชมได้นะครับผมเนาะ มาดื่มด่ำกับบรรยากาศ มาดูบรรยากาศเนี่ย ขี่รถผ่านเนี่ย โอ้ นะครับผม เก็บไว้ในความทรงจำนะครับเนาะ คือการท่องเที่ยวนะครับผม การท่องเที่ยวอ่ะ บางครั้งบางทีอ่ะ มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ คือความสุขมันไม่ได้อยู่ที่เราไปถึงจุดหมายหรือไปไม่ถึงนะครับ บางครั้งบางทีอ่ะ ความสุขมันก็อยู่เนี่ย ระหว่างการเดินทางนะ เนี่ย เรามาเห็นธรรมชาติ เรามาเห็นภูเขา เรามาเห็นต้นไม้ เรามาเห็นอะไรที่มันอุดมสมบูรณ์ มีทิวทัศน์ที่สวยงาม มันก็ทำให้เรามีความสุขนะครับ ความหมายของการเดินทางครับผม มันอยู่ระหว่างการเดินทางครับ มันไม่ได้อยู่ที่จุดมุ่งหมายนะครับเนาะ คนเราก็หาความสุขในระหว่างการเดินทางดีกว่านะครับ ที่จะตั้งหน้าตั้งตานะครับผม ตั้งหน้าตั้งตา หลับหูหลับตาเดินไปเพื่อให้ถึงจุดหมายอย่างเดียว มันคงจะ เรียกว่าอะไรล่ะ มันคงจะไม่มีรสชาติเนาะ เราจะพลาดครับ เราจะพลาดว่าระหว่างการเดินทางนั้นน่ะ มันมีความสุขอะไรมั่งที่เราพลาดมันไปนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมนะ ก็หาความสุขในระหว่างการเดินทางเนาะ ผู้ใดท่องเที่ยวก็ได้เนาะครับ อย่ามันสิหลับหูหลับตาแต่ไปอย่างเดียว บ่ได้เบิ่งดอกข้างทางเขาเจ้างามปานใดเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนทุกคนนะครับนะ มาครั้งนี้ก็ให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะครับ ถึงแล้วนะครับผม บ้านกกอกนะครับผม นี่ครับถึงแล้วบ้านกกอกนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ